สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ White European House นะครับ Cha-am Thailand นะครับคลิปที่แล้วนะครับเราพบกับภายนอกบ้านไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูภายในบ้านกันนะครับ ว่าภายในบ้านของเราเนี่ยสองห้องนอนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วห้องโถงเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวตามมากันครับ ทางเข้าบ้านนะครับเราจะเป็นประตูเฟรมอลูมิเนียมที่มีกระจกแบบนี้เลยนะครับ เปิดปิดสะดวกนะครับ และของแถมอย่างแรกเลยนะครับ ที่เราจะให้นั่นก็คือผ้าม่านนะครับ จะเป็นผ้าม่านตั้งแต่ฝ้านะครับจรดพื้น โดยจะมีทั้งผ้าม่านแบบหนาแล้วก็ผ้าม่านแบบบางเลยนะครับแต่เรามาดูในส่วนของ ห้องโถงกันครับ ในส่วนของห้องโถงนะครับ จะมีความกว้างแล้วก็สูงมากๆเลยนะครับสำหรับฝ้าเพื่อที่จะ ทำให้บรรยากาศในห้องนะครับ โปร่งโล่งสบายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ห้องนี้เนี่ยเราสามารถจัดฟังก์ชันเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเอาทีวีไว้ตรงไหนก็แล้วแต่หรือว่าซื้อโซฟามาแบบไหนนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือแปลนห้องนี้นะครับ จะเป็นแปลนแบบ Open Space นะครับ แบบฝั่งโทนยุโรปเลย ก็จะมีในส่วนของครัวโซนรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็โซนนั่งเล่นอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ บ้านของเรานะครับ จะมีแถมในส่วนของครัวฝรั่งให้นะครับ และครัวฝรั่งนะครับ จะเชื่อมต่อกับครัวไทยด้านนอกนะครับ โดยมีประตู เป็นบานกระจกนี้เปิดออกมาได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาเราทำอาหารตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วอยากจะเสิร์ฟให้กับคนด้านนอกนะครับ เราสามารถยกเสิร์ฟจากฝั่งนี้ ไปที่ครัวด้านนอกได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกนะครับอ่าเดี๋ยวเราพามาชม ห้องโถงต่อนะครับ ห้องโถงเนี่ยต้องบอกว่า มีความยาวแล้วก็สูงมากจริงๆนะครับ ใครเนี่ยอยากแต่งอะไรเพิ่มเนี่ยเราสามารถมาคุยกันก่อนก่อนสร้างบ้านได้นะครับว่า เฟอร์นิเจอร์แบบนี้สามารถเข้าได้ไหมหรือว่าเฟอร์นิเจอร์แบบหนึ่งเข้าได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูห้อง นอนกันครับว่าห้องนอนเนี่ยจะเป็นยังไงของเรานะครับจะเป็นแบบสองห้องนอนสามห้องน้ำนะครับห้องน้ำแรกเนี่ยจะอยู่ในโซนของห้องรับแขกนะครับก็จะเป็นด้านนี้เลยแต่เราจะไม่พาเข้าไปดูแต่เราจะไปดูห้องนอนสองกันดีกว่าครับว่าห้องนอนสองเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อ่า เปิดเข้ามาแล้วนะครับห้องนี้นะครับเราสามารถจัดฟังก์ชันนอกจากเป็นห้องนอนได้นะครับเราสามารถจัดเป็นห้องดูหนังชิลๆก็ได้หรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับเพราะว่าสเปซที่สร้างจริงนะครับจะใหญ่กว่านี้อีกประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งเลยครับซึ่งห้องตัวอย่างนะครับเราจัดในส่วนของเป็นห้องดูหนังห้องพักผ่อนให้นะครับหรือว่าใครเนี่ยอยากใช้ห้องนี้เป็นกิจกรรมอื่นๆเช่นเป็นห้องนวดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาปรึกษากับทางโครงการก่อนได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับและห้องน้ำในตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้แคบๆนะครับกว้างมากเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับ อืมเป็นยังไงครับห้องห้องน้ำ กางแขนได้เลยนะครับห้องนี้สำหรับบ้านตัวอย่างนะครับ ห้องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นห้องน้ำที่เราดีไซน์มาเพื่อตอบโจทย์กับ ใครก็แล้วแต่นะครับที่มีอาจจะอายุเยอะหรือว่าไม่สะดวกในการเข้าห้องน้ำขนาดนั้นห้องนี้ตอบโจทย์มากเลยและอีกอย่างนึงนะครับประตูเนี่ยความกว้างเราให้เป็นไซส์ที่วีลแชร์สามารถเข้าได้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนหนึ่งกันครับว่าจะเป็นยังไงตามมาครับ ถัดจากห้องนอนสองนะครับ เดินออกมาเราจะเจอห้องนอนหนึ่งนะครับ ซึ่งพอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมีเป็นโถงทางเดินเล็กๆนิดนึงนะครับ จะเจอกับทางห้องน้ำก่อนนะครับของห้องนอนหนึ่ง ซึ่งขนาดห้องน้ำเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าใกล้เคียงกับอของห้องนอนสองมากเลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถจัดฟังก์ชันต่างๆเนี่ย ได้หมดเลย ไม่ว่าเราจะอัปเกรดในส่วนของสุขภัณฑ์ต่างๆ เราจะใช้แบรนด์อื่นเนี้ยก็คุยกับทางโครงการได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ใช้สอยของห้องนอนหนึ่งกันครับ ห้องนอนหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่า เรานะครับจะจัดฟังก์ชันให้เห็นวิวภูเขา เพราะว่า ตรงด้านขวาของผมนะครับ จะเป็นวิวภูเขาทั้งแถบเลย และอย่างหนึ่งเนี่ย ห้องนี้เนี่ยสามารถ ที่จริงอะครับ บ้านเนี้ยห้องเนี้ย ตอนสร้างจริงจะใหญ่กว่า เหมือนเดิมเลยก็คือใหญ่กว่าเดิมประมาณเมตรถึงเมตรครึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวฟังก์ชันของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถอ่าเธอแล้วก็เลือกเป็นของตนเองได้นะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาพักผ่อนที่ White House European อ่า White European House นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เมลด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมในส่วนของวิวห้องนอนกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ใครนะครับที่มาซื้อบ้านของเรานะครับ จะได้รับวิวแบบนี้เกือบทุกหลังเลยนะครับต้องบอกว่า
จุด
วิวแบบนี้จริงๆ จุดที่เราจะพามาชมอีกห้องนึงเลยนะครับ จะเป็นห้องเก็บของในส่วนของห้องโถงด้านในนะครับ จะมีพื้นที่โดยประมาณนะครับ เป็นเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่มีอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ หรือว่าเป็น กระเป๋าเดินทางเนี้ยครับ เราสามารถนำมาเก็บในส่วนของห้องเก็บของนี้ได้เลย แล้วก็เมนไฟจะอยู่ห้องนี้นะครับ เดินเข้าบ้านมานะครับ เราจะพบกับระเบียงที่กว้างและใหญ่มากๆนะครับ จะมีขนาดสี่คูณแปดเมตร ซึ่งสี่คูณแปดเมตรเนี่ยเราสามารถทำเป็นโซนชิลเอาท์ได้นะครับ หรือว่าตั้งเป็นโซฟาต่างๆสำหรับทานอาหารหรือว่าพักผ่อนอ่านหนังสือได้นะครับสำหรับระเบียงหนึ่งเดี๋ยวเราพามาชมระเบียงหลังบ้านกันครับ ว่าขนาดระเบียงของหน้าบ้านกับขนาดระเบียงของหลังบ้านเนี่ยขนาดมันจะต่างขนาดไหนเดี๋ยวพามาชมกันครับ และโซนนี้นะครับจะเป็นโซนระเบียงหลังบ้านของเรานะครับ ความกว้างและความยาวนะครับ จะเท่ากับหน้าบ้านเลย แต่ว่าพิเศษอย่างหนึ่งก็คือด้านหลังบ้านเนี่ยเราจะมีในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ ขนาดเจ็ดคูณสามจุดห้า เมตรนะครับ และเราสามารถเทควิวจากสระว่ายน้ำนี้ได้นะครับ เป็นวิวภูเขาเต็มตาแบบนี้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครเนี่ยที่มาพักผ่อนเป็นครอบครัวนะครับ เป็นบ้านวัยเกษียณที่มีครอบครัวเข้ามาใช้ชีวิตกับเรานะครับ โซนนี้นะครับก็เป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับที่เพิ่มปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวได้ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารร่วมกันและชมวิวนะครับ หรือว่าเราเนี่ยเป็นนักปิ้งหมูกระทะใช่ไหมครับ เราก็สามารถทานหมูกระทะนอกบ้านอากาศชิลๆสบายๆแบบนี้ได้เลยนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากเราจะมีครัวฝรั่งที่อยู่ในบ้านแล้วนะครับ อย่างตอนแรกที่บอกไปด้านนอกก็จะมีในส่วนของครัวไทยอีกด้วย เราสามารถประกอบอาหารที่อาอาจจะมีกลิ่นแรงหรือว่าควันเยอะเนี่ยเราสามารถมาประกอบที่ครัวนอกบ้านได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ทั้งระเบียงหน้าบ้านและระเบียงหลังบ้านนะครับ เราจะแถมพัดลมอย่างละสองตัวแบบนี้เลยนะครับ เป็นพัดลมติดผนังนะครับ ใครนะครับที่สนใจบ้านของเรานะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ คอนแทคอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ